รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมว่านภูริพุ่มพวงนะครับก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคืนคุณให้แผ่นดินรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวคุณงามความดีของผู้ที่ทำความดีให้กับพื้นแผ่นดินไทยของเราทำความดีที่ไหนก็ตามนะครับทางรายการจะไปติดตามถ่ายทำแล้วก็เอามานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมก็หายหน้าหายตาไปหลายสัปดาห์เลยนะครับคิดถึงคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมแล้วครับผมก็คิดถึงคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ติดตามชมรายการคืนคุณให้แผ่นดินก่อนเข้ารายการคืนคุณให้แผ่นดินนะครับผมและทีมงานรายการคืนคุณให้แผ่นดินขอส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลและอาสาสมัครทุกท่านและประชาชนทุกครอบครัว กาดห้ามตกเด็ดขาดสวมหน้ากากอนามัยล้างมือกันบ่อยๆเว้นระยะห่างแม้กระทั่งคนในครอบครัวกันด้วยนะครับผมและทีมงานรายการคืนคุณให้แผ่นดินขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านสู้โควิด -19 ไปด้วยกันครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กลุ่มอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีอย่าเพิ่งแปลกใจนะครับว่าผมมาทำอะไรที่นี่สัปดาห์นี้นะครับรายการคืนคุณให้แผ่นดินขอนำเสนอโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย สืบเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันกระบือไทยนั้นมีปริมาณลดลงอย่างมากจากปีพุทธศักราช 2521 ที่มีจำนวนมากถึง 6,500,000 ตัวแต่ในปัจจุบันนะครับจำนวนกระบือไทยลดลงเหลือไม่ถึง 1 ล้านตัวและผู้เลี้ยงกระบือไทยมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องรวมทั้งกระบือก็มีขนาดเล็กลงด้วยส่งผลให้สถานการณ์กระบือไทยนะครับถึงขั้นวิกฤตหากไม่ได้รับการอนุรักษ์ทางกรมปศุสัตว์นะครับจึงได้ดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ความรู้แก่เกษตรกรที่เลี้ยงกระบือไทยเพราะฉะนั้นอย่าพลาดติดตามชมรายการคืนคุณให้แผ่นดินตลอดช่วงของรายการเลยนะครับที่จะนำเสนอโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยณกลุ่มอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีและกลุ่มธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามแนวพระราชดำริตำบลพระพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ทรงพระเมตตาต่อชาวนาและสนพระราชฤทัยการอนุรักษ์กระบือไทยทรงส่งเสริมด้านอาชีพพร้อมการจัดตั้งธนาคารโคกระบือและโรงเรียนกระบือณโรงเรียนบ้านหนองตาตั้งซึ่งเป็นโรงเรียนสอนกระบือและธนาคารโคกระบือในโครงการเกษตรตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีจากสายพระเนตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทาน โครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีชีวิตที่ดีขึ้น และแก้ปัญหาวิกฤตการณ์กระบือไทยอย่างเป็นรูปธรรม ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับกรมปศุสัตว์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รับสนองพระราชดำริดำเนินโครงการอนุรักษ์ และพัฒนากระบือไทยครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอนาราษฎรตลอดไป และสืบเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันกระบือไทยมีปริมาณลดลงมากจนปี 2521 ที่มีจำนวนมากถึง 6,500,000 ตัวแต่ในปัจจุบันจำนวนลดลงเหลือไม่ถึง 1 ล้านตัวและผู้เลี้ยงกระบือไทยมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องรวมทั้งกระบือมีขนาดตัวเล็กลงส่งผลให้สถานการณ์กระบือไทยอาจถึงขั้นวิกฤตหากไม่ได้รับการอนุรักษ์ รวมทั้งเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 89 พรรษา 12 สิงหาคม 2564
<laughs> คุณผู้ชมครับ รายการคืนคุณให้แผ่นดินสัปดาห์นี้นะครับ ขอนำเสนอโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยณกลุ่มอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี และกลุ่มธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร ตามแนวพระราชดำริตำบลพลับพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี รายการคืนคุณให้แผ่นดินนะครับ ได้รับเกียรติสัมภาษณ์ท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์มาร่วมพูดคุยในรายการอย่างละเอียด เกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยครับ
การดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งคณะที่ปรึกษาและคณะทำงานดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย มีวัตถุประสงค์ เพื่อการพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทย เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร การนำภูมิปัญญาไทยปลูกฝังและสนับสนุนวิถีชีวิตเกษตรกรแบบดั้งเดิม ในการใช้กระบือทำการเกษตร สร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิต ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันมีกลุ่มเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมโครงการ 26 กลุ่มใน 12 จังหวัด เกษตรกร 1,084 ราย แม่กระบือ 3,362 ตัว กรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมด้านสุขภาพของแม่กระบือ เหนี่ยวนำการเป็นสัตว์ ดำเนินการผสมเทียม และสนับสนุนพ่อพันธุ์ชั้นดีคุมฝูง ซึ่งมีแม่กระบือในโครงการตั้งท้องแล้วจำนวน 278 ตัว มีลูกกระบือที่เกิดแล้วจำนวน 23 ตัว เกษตรกรที่จะรับกระบือพระราชทาน ต้องมีความประพฤติดี มีความพร้อมที่จะเลี้ยงกระบือ มีการเตรียมคอกกระบือ และแปลงหญ้าอาหารสัตว์ตามคำแนะนำของกรมปศุสัตว์ และยินดีให้ความร่วมมือในการดำเนินโครงการ กรมปศุสัตว์ได้น้อมนำแนวทางการดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานคือ 1. แนวทางการพัฒนาพันธุ์กระบือไทย โดยอบรมให้ความรู้เรื่องการจัดการเลี้ยงกระบือเบื้องต้นแก่เกษตรกร ตรวจสุขภาพกระบือ เตรียมความพร้อมในการผสมเทียม และเริ่มผสมเทียมให้กระบือของเกษตรกรที่พร้อมรับการผสม โดยเจ้าหน้าที่ผสมเทียมของกรมปศุสัตว์ สนับสนุนน้ำเชื้อที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน อีกทั้งยังสนับสนุนพ่อพันธุ์ชั้นดี ให้แก่กลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ และเก็บข้อมูลบันทึกลงบัตรประจำตัวสัตว์ นอกจากนี้ยังจัดเตรียมพันธุ์พืชอาหารสัตว์ที่เหมาะสมต่อการเลี้ยงกระบือ สำหรับสนับสนุนแก่เกษตรกร เพื่อปลูกเป็นอาหารสัตว์และเสบียงในฤดูแล้ง 2. แนวทางการกระตุ้นและรักษาภูมิปัญญาในการใช้กระบือในภาคการเกษตร โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยใช้กระบือในภาคการเกษตร เช่นการไถนา การไถยกร่องมันสำปะหลัง การใช้ประโยชน์จากมูลสัตว์ และการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น พิธีสู่ขวัญกระบือ 3. แนวทางการต่อยอดกระบือสู่การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์ได้เล็งเห็นความสำคัญในการอนุรักษ์กระบือไทย จึงได้ดำเนินวางแผนดำเนินการโครงการบูรณาการ ร่วมกันกับโครงการ 1 ตำบล 1 เกษตรทฤษฎีใหม่ นำร่องใน 20 จังหวัด ภาคอีสาน โดยให้จังหวัดคัดเลือกเกษตรกรในโครงการ 1 ตำบล 1 ทฤษฎีใหม่ ที่มีความพร้อมและมีความเหมาะสมที่จะสนับสนุนการเลี้ยงกระบือ และร่วมมือกับสถาบันการศึกษา เผยแพร่องค์ความรู้ด้านการจัดการการเลี้ยงสัตว์ ให้เกษตรกรด้วยอีกทางหนึ่ง 4. แนวทางการอนุรักษ์พันธุ์กระบือพื้นบ้าน ในปีพุทธศักราช 2564 นี้ กรมปศุสัตว์ดำเนินการจัดหากระบือสายพันธุ์แท้สำหรับเลี้ยงไว้ที่หน่วยงานในส่วนภูมิภาค เพื่อเป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์แท้ไว้ในพื้นถิ่นจำนวน 3 สายพันธุ์ดังนี้ 1. ควายน้ำว้า เลี้ยงที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์พะเยา 2. ควายวิ่งชลบุรี เลี้ยงที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์จันทบุรี 3. ควายน้ำ เลี้ยงที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์นครศรีธรรมราช โดยกรมปศุสัตว์จะทำการศึกษาอัตลักษณ์ และเก็บรวบรวมพันธุกรรม ของกระบือสายพันธุ์ดังกล่าว พร้อมส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงเพื่อเป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์ และในส่วนกระบือพื้นถิ่นอื่นๆ จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องในปีถัดไปครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่น้องเอและก็น้องหมาที่น่ารัก2ตัวนี้นะครับผมก็ตัดหญ้าเนเปียกันเพื่อที่จะนำไปเลี้ยงน้องควายที่อยู่ทางด้านหลังครับคุณผู้ชมครับ เมื่อช่วงต้นรายการนะครับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับฟังการสัมภาษณ์ของท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับได้มาพูดคุยเกี่ยวกับการดำเนินงานของโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยไปแล้วนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับรายการคืนคุณให้แผ่นดินนะครับจะพาคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมาชมวิถีชีวิตการอนุรักษ์กระบือไทยความผูกพันระหว่างคนเลี้ยงกับควายซึ่งผูกพันกันอย่างลึกซึ้งอย่างสิ้นเชิงเลยละครับของกลุ่มอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเดี๋ยวเราทั้งหมดนะครับจะเอาหญ้าเนเปียนะครับไปเลี้ยงน้องควายด้านหลังกันครับพ่อพร้อมไหมพ่อโอเคไปเลยครับพ่อ <laughs> โอ้ เราหญ้าเนเปียขึ้นทันเหรอเนี่ย อ๋อเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าควายนี่ชอบกินหญ้าเนเปีย
เมื่อรุ่งเช้าของวันใหม่ ก็ พอฟ้าสางก็เริ่มให้ควายได้แทะเล็มหญ้าแถวๆบริเวณข้างๆคอก เมื่อควายแทะเล็มหญ้าดี เราก็เตรียมทำความสะอาดคอก เพราะควายยังไม่ได้ไปไหนก็เก็บกวาด เศษฟางเศษอาหารที่เขากินร่วงหล่นในคอก ก็เก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเราก็เติมน้ำที่เขาดื่มน้ำสะอาดเติมขัดล้างให้ดีเพื่อควายจะได้สุขภาพดี เมื่อเราเติมน้ำกวาดคอกเรียบร้อยแล้ว ก็ควายแทะเล็มหญ้าเราก็ปล่อยไล่เลาะไปตาม ทุ่งหญ้าข้างบ้านรอบๆบ้านควายก็ กินเรื่อยไปเราก็กันบ้างลูกๆและภรรยาก็ช่วยดูบ้าง ควายก็กินหญ้าเล็มเรื่อยไป
ตั้งแต่เล็กจนโตครอบครัวผมเลี้ยงควายมาตลอด ผมรักควายที่ผมเลี้ยง ตื่นเช้ามาผมก็พาควายเดินออกกินหญ้า แล้วผมก็ไม่อายใครที่จะว่าผมเป็นเด็กเลี้ยงควาย
ช่วงประมาณสัก 4-5 โมงเช้าแดดแรงเขาก็ลงน้ำนองน้ำข้างบ้านแล้วก็หน้าคอกก็มี เขาก็แหละ ก็ลงน้ำเล่นน้ำเราก็ลงอาบน้ำขัด ถู ล้างให้ควายของเราได้สะอาดเขาก็สดชื่น เขาก็ได้สุขภาพดีร่าเริงแข็งแรงเขาก็จะได้เติบโต แล้วก็เมื่อขึ้นจากน้ำเขาก็ และเล็มหญ้าอีกสักพักหนึ่ง ช่วงสัก 5:30 ใกล้ๆเที่ยงเราก็นำเข้าคอกพัก บางครั้งก็ถ้ามีร่มไม้เขาอยากนอนร่มไม้เขาก็จะนอนเอง ถ้าเขาอยู่ร่มไม้ในเขาก็จะมาทั้งฝูงเขาก็นอนพัก เราก็จะปล่อยให้เขานอนช่วงกลางวันเราก็ทานอาหารเมื่อควายเข้าซุ่มเรียบร้อยแล้วเราก็นำรถซาลี่ไปตัดหญ้า ซึ่งเราปลูกไว้ไม่ไกลจากคอก เราก็ไปตัดหญ้ามาหนึ่งสาลี่ก็มาไว้ให้เขา เมื่อนำมาแล้วก็ เก็บไว้ ทองเพิ่มแย่งอามังอามังอ้าวทองเพิ่ม ทองเพิ่มลูกทองพูน มีน้องชื่อทองพลุ ทองคำ ทองคำกินเป็นป่ะลูกมา มาทองคำกินเป็นป่ะเร็ว มา มาพอเร็ว แม่วันนี้พอไปตัดหญ้ามาแล้วนะให้ควายเนี่ยเอาโมยาเนี่ย เดี๋ยวได้เวลากินข้าวแล้ว เดี๋ยวแม่ทำอะไรเดี๋ยวลูกมาส่งหรือไง
ลูกเอามาส่ง
อ๋อ
เดี๋ยวให้ลูกมาส่ง
อ๋อมาเดี๋ยวได้กินข้าวโอ้ยมา
พ่อแม่กินข้าว
มา
ครับมาลูกมากินข้าวด้วยกันเร็วมาโอ้โห ส่งเป็นโตเลย
เที่ยงแล้ว
นะ
กินข้าวแม่
คุณแม่ทำอะไรกินวันนี้เมนูอะไรให้พ่อ
วันนี้มีต้มปลากับน้ำพริกผักต้ม
โอ้โหแจ้วเลยข้าวร้อนๆมา
โอ้น่ากินจัง
น่ากินทั้งนั้นเลย
โอ้โห ข้าวพอทำเองกับแม่มาเลย
ข้าวเพาะ
โอ้ต้มปลา ปลาบ่อเราข้าวพ่อก็ทำเอง
ขอปิ่นโตอันหนึ่ง
ข้าวมะลิอย่างดี ปลอดสารพิษผักเราก็ปลูกเอง
แบ่งข้าวมีแบ่งข้าว
แล้วกินด้วยกัน
แบ่งกันเนาะ
หนูก็ทำงานกันมา
อันนี้ของพ่อ
แล้วก็ไอ้ลูกสาวแล้วก็ เมื่อไหร่นี่ทำงานซ่อนลูกศิษย์ยังไงลูก
ก็โควิดอะเพราะ
อืม
ครูก็ หัวหน้าเขาก็ให้สอนออนไลน์
อืม
ข้าวนะ
นักศึกษาก็เรียนออนไลน์กัน
อ๋อ
เรียนได้ตามปกติ
เออเครียดอะไรเปล่าลูกซ่อน
ไม่เครียดสบายสบาย
อืม อืมแล้วลูกชายพ่อล่ะเป็นไงเป็น
ก็สบายดีครับออกตรวจพื้นที่ปกติ
อืม
ไม่มีเหตุอะไร
แม่กินก่อนแล้วนะ
ประชาชนอยู่สุขสบาย
เออ อ่ะแม่ยัง
หิวแล้วแม่อะ
แม่หิวแล้ว
อืม
อ้าวโทษไม่เฮ็ด กินข้าวเลย
นะกินข้าวด้วยกันเที่ยงแล้ว พอก็ไปตัดหญ้ามาเมื่อยเออ ข้าวว่าข้าวเราลูกไม่มีสารพิษ อืม
ลองชิมนี่
อืม
นานๆทีแม่จะทำป่น
เป็นไงรส
ผักต้มเพาะ
อืม ลูกก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านกันลูก
ชิมต้มปลา
แม่ก็กินโอ้โห
เพาะ ไข่ปลา
โอ้โห
ขอบคุณครับโอ้โห
ไข่ปลา
พอได้ไข่ ต้องมีกำลังทำงานแน่เลย
แม่
โอ้โหเอาเป็นชิ้น
ปลาชิ้น
กิน
เลยเหรอ
ใหญ่
เออ
กินให้หมดนะ
<laughs>
ได้อ้วนๆ
อืม
แม่เขาทำป่นอร่อยอยู่แล้ว
บ้าน อืม บ้านเราก็มีความสุขแล้ว
ชิมป่นฝีมือแม่หน่อย
เดี๋ยวฝนตกข้าวเราก็ขึ้นก็ สบายแล้ว
อร่อยเหมือนเดิม
หนูก็มีงานมีการทำพ่อก็ หมดห่วง
แม่ให้เหนื่อยยังอะ
มีนะ นาไรก็มีทำ
ให้แล้วลูกจบหมดแล้วก็ให้
เหรอ
อืม
ตอนนั้นก็ลุ้น ลุ้นจะส่งให้จบเนาะ
แม่ก็เลี้ยงควายไป
อืม
อืม
ลูกก็ได้ตอนหนังสือแล้วก็ให้เหนื่อย
ก็เรา คนบ้านนอกลูกทำไม่เรียนครับ เรายังไม่รู้อะไรก็ดูแดดมีแต่ ฟ้ากับดินน้ำท่าก็ไม่มี
เพราะแม่กับพ่อก็ไม่ต้องห่วง
อืม
ผมกับพี่แล้วมีงานทำก็ สบายแล้วแม่ก็พ่อแม่ก็ได้สบายโน่ก็ทำงานกับพี่
อืม
พ่อแม่ก็เลี้ยงควายอยู่บ้าน
อืม
ได้สบายนะ
อืม ก็
พ่อกับแม่ก็เหนื่อยมาเยอะแล้วเดี๋ยวหนูกับน้องก็ดูแลกันแล้วก็ดูแล
ควาย
ควายของเรา
อืม
ต่อไป
อืมพ่อก็ภูมิใจ ที่ลูกสำเร็จ ครอบครัวเราก็จะมีความสุข ก็ทำมาหากินไป
จ้ะ
ก็นานๆก็
มาหาแม่มั้ง
อืม เงาอะสิ <laughs> อยู่ซองตายาย
อืม อืม
เพราะโควิดก็ไม่ค่อยได้มาเดี๋ยวถ้าเกิด โควิด ดีขึ้นนะหนูก็จะมาเรื่อย
เดี๋ยวก็มา
พ่อก็ไม่ได้ห่วงอะไรลูกก็ห่วงการเดินทาง พ่อแม่ก็ทำกิน ก็เบาแล้วจะไม่ทำหนักเหมือนแต่ก่อนแล้ว หนูจบแล้วก็ พ่อก็ปลื้มแล้วก็ถ้าเรียกว่าโบราณตายก็นอนตาหลับแล้ว
แม่กินน้ำพริกนะ หนูตักให้
อืม จ้า
นานๆได้กลับบ้านมา
<chuckles>
นี่เลย
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดหรอกหนูกินรสมือแม่นี่แหละ
ขอบใจลูกขอบใจ
นานมากแล้วไม่ได้กินเนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะกลับมากินเรื่อยๆ
จ้า แม่จะทำรอ <chuckles>
เป็นไงลูกทำงาน มีอุปสรรคอะไรเปล่าลูก
ไม่มีเพราะสบายสบาย ทำงานสบาย
เราเป็นตำรวจก็ดูแล สุขทุกข์ของประชาชนนะลูก ทำอะไรก็อยู่ในระเบียบวินัยขอบคุณครับ
พ่อกินผัก
นะขอบคุณ
ป่นฝีมือแม่ อร่อยสุดยอด
ชื่นใจมากเลยลูก มีลูกดีก็เท่ากับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้ว วันนี้ได้ชิมฝีมือป่นแม่ อร่อยสุดยอดเลยคุณแม่ ต้มปลาก็ชื่นใจ
ป่นฝีมือแม่
ทำงานเหนื่อยๆมาได้ฝีมือแม่ไงก็พ่อก็ให้เหนื่อยแล้ว
ป่นฝีมือแม่อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยกว่าเดิมเราเนี่ย
อืม
พี่ว่าอร่อยกว่าเดิม
อร่อยกว่าเดิมแล้ว
เออ
เรากินพร้อมครอบครัวไง
สุดยอด
ปกติพ่อก็กินกับแม่ วันนี้นู่มากันก็โอ้โห
ดีใจว่ะ
ดีใจ
มีความสุขมากกว่าเดิม
ปลื้มปลื้ม ก็ช่วงพักผ่อน พอมีเวลาที่ควายกินหญ้าแล้ว ช่วงพักบ่ายประมาณสัก3 โมงเย็นเราก็ปล่อยควายเพราะว่าช่วงกลางวันแดดร้อนเขาซุ่มร่มไม้หรือในคอก เราก็ปล่อยเขาแทะเล็มหญ้าเป็นกิจวัตรประจำวันเรื่อยอย่างนี้ พอช่วงตอนเย็นประมาณสัก5 โมงถึง6 โมงเย็นแดดร่มลมตก เขาก็อิ่มน้ำสำราญเขาก็จะเดินเข้าคอกเองบางครั้งเราก็ ดูแลเข้าก็เรียกเข้าเขาก็จะรู้ ก็บอกเข้าคอกคอกคอกลูกๆเข้าคอกกันแล้วนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้กินไม่เขาก็จะเดินเข้าคอกกันเป็นแถว พอเข้าคอกแล้วเราก็เตรียมห้าฟืนห้าไม้ ไม้ตามหัวไร่ไปนาเป็นเศษไม้บ้างเป็นก็มาซุ่มไฟไล่แมลงให้เข้ากลางคืน ที่เรามีไฟฟ้าเราก็เปิดไฟไล่แมลงให้เข้าช่วยด้วย คอกเราก็เป็นคอกที่สะอาดเพราะว่ายุงแมลงพอซุ่มไฟให้บ้างเขาก็ไม่มารบกวนควายของเราก็ อยู่สุขสบายดี กิจวัตรประจำวันเช่นนี้ก็วนเวียนไปทุกวัน ลูกเอ้ยเมื่อลูกทำงานประสบผลสำเร็จลูกก็จะลืมบุญคุณของแผ่นดินที่องค์ในหลวงของเรา ที่ได้ปกครองมาให้พวกเราลูกมีหน้าที่การงานสำเร็จแล้วหนูต้องรักแผ่นดินของเรานะลูกนะ
จ้า แล้วก็หนูกับน้องก็รักพ่อกับแม่นะ
อืม
ขอกราบด้วย
จ้า
ครับพ่อแม่นะ
เจริญเจริญเถิดลูกทั้งสองเอ้ยจ้าลูก
6-7 เดือนแล้วก็ไม่ค่อยได้มาโควิด
อืมจ้าลูกเอ้ย
เดี๋ยวหนูต้องกลับไปทำงานกันพ่อกับแม่ก็รักษาสุขภาพนะ
อืม จ้าสู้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  ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
การอนุรักษ์พันธุ์กระบือไทยพื้นบ้านแต่ละภูมิภาคและสนับสนุนวิถีชีวิตเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมในการใช้กระบือเข้ามาทำการเกษตรสร้างเครือข่ายการเรียนรู้รวมทั้งจัดทำบัญชีกลุ่มเกษตรกรรวบรวมกระบือเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยและใบพันธุ์ประวัติกระบือไทยโดยมีการคัดเลือกน้ำเชื้อพ่อพันธุ์และจัดทำบัญชีเพื่อแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและขยายพันธุ์กระบือให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นรูปร่างขนาดใหญ่ขึ้นน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นและสมบูรณ์แข็งแรง โดยให้เกษตรกรวางแผนเพิ่มประสิทธิภาพกระบือสาวทดแทนในฝูงด้วยการจับคู่น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ดีกับแม่พันธุ์สมบูรณ์รวมทั้งดำเนินการเสริมสร้างประสิทธิภาพการสืบพันธุ์ และชาวนาไทยนะครับได้มีการเรียนรู้ในการพึ่งพาปัจจัยการผลิตที่เป็นทรัพยากรในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อลดต้นทุนการผลิตด้วยการใช้กระบือแทนการใช้รถไถนาเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยการลดต้นทุนการผลิตสร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและในอนาคตนะครับคาดหวังว่าสามารถส่งเสริมให้เกษตรกรมีฟาร์มกระบือที่ได้มาตรฐานทั้งสถานที่และวิธีการเลี้ยงจนทำให้ได้พันธุ์กระบือที่มีรูปร่างขนาดใหญ่สมบูรณ์ถูกต้องตามคุณลักษณะกระบือไทยแท้ได้ลูกกระบือที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นที่ต้องการของตลาดสามารถขายได้ในราคาที่สูงและมีตลาดที่กว้างขวางรองรับต่อไปได้อีกด้วยครับ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีชีวิตที่ดีขึ้นและแก้ปัญหาวิกฤตการณ์กระบือไทยอย่างเป็นรูปธรรมครับ ก่อนจะลาจากกันไปในสัปดาห์นี้ผมมีภาพการพัฒนากระบือไทยของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กระบือไทยที่กระบือไทยนั้นมีความสูงถึง170 เซนติเมตรน้ำหนักมากถึง1 ตันเลยทีเดียวครับ พ่อพันธุ์ชื่อแก้วฟ้าสูง 170 เซนติเมตร หนัก 1,400 กิโลกรัม พ่อพันธุ์ชื่อมณีแดง สูง 170 เซนติเมตร หนัก 1,400 กิโลกรัม พ่อพันธุ์ชื่อจันสง่า สูง 168 เซนติเมตร หนัก 1,350 กิโลกรัม พ่อพันธุ์ชื่อเงินอุทัย สูง 162 เซนติเมตร หนัก 1,300 กิโลกรัม ภาพกระบือทั้งหมดนี้นะครับ เป็นการพัฒนากระบือไทย ให้มีรูปร่างขนาดใหญ่ น้ำหนักเพิ่มมากขึ้น และสมบูรณ์แข็งแรงครับ อย่าพลาดติดตามชมรายการคืนคุณให้แผ่นดิน ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรง